สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาทดสอบกันนะครับ วันนี้ว่าเพื่อนๆมีจิตใจเข้มแข็งหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเปรียบเทียบความเข้มแข็งเหมือนพญาช้างสารแล้วกันนะครับ ที่ทรงพลังยิ่งใหญ่แห่งเจ้าป่านะครับ เป็นเจ้าป่าที่ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเจ้าป่าจริงๆที่เราเคยทราบกันมาก็คือเสือหรือสิงโตนะครับที่เป็นเจ้าป่า แต่ช้างนี่เป็นเจ้าป่าในเชิงของกายภาพนะครับ ที่มีร่างกายอัน กำยำ สูงใหญ่นะครับ เช่นเดียวกันครับ วันนี้เรามาทดสอบกันครับว่าเพื่อนๆมีจิตใจ มีความเข้มแข็งของจิตใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีทั้งหมด 6 ข้อครับ ก็จะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าเพื่อนๆมีลักษณะ ความเข้มแข็งของจิตใจเนี่ยกี่ข้อกันแน่ มาดูข้อที่ 1 ครับ คนที่เข้มแข็งเนี่ยจะไม่โฟกัสกับสิ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้นะครับ พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับ สิ่งที่พวกเขาควบคุมไม่ได้เลย แต่ในทางกลับกันครับ พวกเขาจะนำเวลาที่มีอยู่นั้นไปทำในสิ่งที่พวกเขาสามารถควบคุมได้แทนนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ มาดูข้อที่ 2 ครับ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งนั้นไม่พยายามที่จะไปเอาใจทุกคนนะครับ มันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับ ที่จะทำตัวให้ถูกใจทุกคนหรือเอาใจทุกคน มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะทำตัวถูกใจทุกคนได้ อันนี้เป็นข้อที่2นะครับ มาดูข้อที่3ครับ คนที่ เข้มแข็งเนี่ยจะไม่มัวมาครุ่นคิดถึงเรื่องอดีต เพราะว่าอดีตก็คืออดีตนะครับ เมื่อมันผ่านไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรมันได้ สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียวก็คือเราจะเรียนรู้จัก กับมันนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นข้อบกพร่องต่างๆในอดีตให้มากที่สุดแล้วนำไปวางแผนนะครับเพื่อนๆไปจัดการกับอนาคตของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิมจะดีกว่านะครับ ข้อที่4ครับ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งเนี่ยจะ ไม่คิดว่าโลกนี้หรือสังคมเนี่ยจะติดหนี้บุญคุณอะไรกับเขา สิ่งสำคัญก็คือคุณไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแคร์ นะครับว่าโลกนี้หรือสังคมนี้จะมีบุญคุณอะไรกับคุณ ขอให้คุณโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองนะครับ ความพยายามของตัวเอง พร้อมรับคำวิพากษ์วิจารณ์และเดินหน้าทำชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด อย่าไปเสียเวลากับตัวเอง ในการนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครครับ ไม่มีประโยชน์ครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ข้อที่ 5 นะครับ ผมเองก็จำไม่ได้เนาะเอาเป็นว่าข้อถัดมาแล้วกันนะครับ คนที่มีจิตใจเข้มแข็งจะไม่ ยอมมอบอำนาจการจัดการชีวิตของเขาให้กับคนอื่นอย่างเด็ดขาด อันนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะยืนหยัดต่อสู้ในเป้าหมายของพวกเขา และก็ทำงานหนักเพื่อพัฒนามัน อย่างมั่นคง เพื่อนๆฟังแล้ว เพื่อนๆมี ลักษณะแบบนี้กี่ข้อครับ ถ้าเพื่อนๆมีครบทุกข้อก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆมีความมั่นใจ มีความเข้มแข็งของจิตใจ 100% ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ